ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยเดินตามห้อยพอค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก้มด้วยนะคะเข้าไปชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มกับพาพี่ๆทุกคนมาจับหมูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงของมื้อนี้นะคะ มื้อนี้น้องแก้มเลิกเที่ยงก็เลยมาจับหมูซอยพ่อกับแม่ค่ะ เฮาเลิกเที่ยงเราก็ต้องมาเฮ็ดงานนะคะเฮาบ่นอนอยู่ซื่อเนาะค่ะมาเฮ็ดงานเอาเงินน่ะเงินเดือนค่ะ นี่ก็คือแม่ของเพิ่นนะคะน้องแก้มกับพาพี่ทุกคนมาจับหมูนะคะ มีสองแม่ค่ะ หมูหมูทุกตัวค่ะ เดี๋ยวน้องแก้มกับที่ข้าไปจับเลยนะคะ
ร้อยบ่ต้องลูกบ่ต้อง
แม่มันจะมากระโดดทับลูกมันบ่
เทละโตเทละโตค่ะ
ไม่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 โดดออกบ่ทันนี่นี่
<laughs> เดี๋ยวเด้อ
มึงแม่มึงมันถ้าดังจะมีตัวบ่ได้อยู่
เอามา เออทำไมมัน วันนี้น้องแก้ม มาเฮ็ดงานเองเลยนะคะวันนี้
อึ๊บไหนวะคะ
แม่แม่แม่ใส่ตัวนี้กันเลย อืม จับเทื่อละสองเลยบ่ลูก
แม่นเพราะว่าหมูจับง่าย
หมูจับง่ายค่ะ
ลูกมันมาเสียงดังแต่
น้องแก้มจับมาเทื่อละสองเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกซื้อไว้ทาก่อน แม่เปิด สามเลยบ่ลูก โอ้ย แม่เรียนแนวได้นะมาแต่ดิ
สามตัวนั้นมึงต้องมาหน่อยไหนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
นี่มาหน่อยนะคะน้องแก้มกันจะไว้รอบหน้าด้วยค่ะตอนนี้หมูออกขอบตัวหนึ่งค่ะ
ผลงานลูกมันปะ
จับเลยจับเลย
หลังจากจับหมูเข้ากรงแล้วเรียบร้อยนะคะพ่อน้องแก้มกับน้องแก้มก็มาเช็คหมูนะคะ
แกไม่จักโตของลูก
ในคลิปนี้แม่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากมายนะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
หนึ่งโอ้ยอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด